มี หลักธรรมะสั้นๆนะของ ของหลวง ปู่ชานะที่ได้เตือนสติ พระฝรั่งนะที่ชอบนั่งสมาธินานๆนะมาฝากกันนะเพื่อจะเป็น ธรรมทานนะให้กับ บุคคลที่ชอบนั่งสมาธินานๆนะ หลวงปู่ชาเรียกว่าสมาธิไก่ นะ ท่าน ท่านกล่าวว่าถ้านั่งสมาธินานๆระวังจะเป็นสมาธิไก่นะ หลวงปู่ชาเตือนสติ พระฝรั่งที่ชอบนั่งสมาธินานๆนะแต่ไม่เกิดปัญญานะ เนี่ย ครั้งหนึ่งในหลวงปู่ชาอบรมพระฝรั่งที่ชอบนั่งสมาธิกันนานๆนะนั่นฝรั่งก็จะนั่งกันนาน ไม่เหมือนคนไทย ท่านเตือนสตินะให้ระวังนะอย่าหลงว่า นั่งยิ่งนานยิ่งดี นะมันไม่ใช่ว่าจะดีเสมอไปนะมันเหมือน มันเหมือนกับไก่แม้จะนั่งนานสักเท่าไหร่เนี่ยปัญญาก็ไม่เกิดสักที นะเราจะเอาแต่ระยะเวลาที่นั่งนะเป็นประมาณไม่ได้ นะท่านบอกว่ามันไม่ได้อยู่ที่อิริยาบถ มันอยู่ที่ว่าในระหว่างที่นั่งนั้นจิต นะจิตใจของเราอยู่ที่ไหนต่างหากนะ หากจิตใจไม่อยู่กับอารมณ์กรรมฐานหรือจิตใจมัวแต่ไปคิดนะเรื่องนั้นเรื่องนี้เนี่ยแม้จะนั่งนาน นะ เท่าใดมันก็ไม่เกิดประโยชน์ นะ นี่เราจะเอาอิริยาบถเป็นเครื่องวัดการปฏิบัติของเราไม่ได้ นะ นะ ท่านบอกว่าคุณภาพนะย่อมจะดีกว่าปริมาณ นะเมื่อจะปฏิบัติก็จงปฏิบัติอย่างมีคุณภาพนะนะถึงแม้ว่าเวลาเราอยู่บ้านเนี่ย เราจะมีเวลาปฏิบัติไม่ไม่มากนักนะไม่นานนักเพราะเรามีกิจการงานที่ต้องทำเนี่ย แต่ก็ทำเวลาที่มันมีไม่มากให้มีคุณภาพนะมีคุณภาพด้วยการตั้งอกตั้งใจ นะไม่ใช่สักแต่ว่านั่งพอเป็นพิธีรีตองนะแล้วก็ไม่ตั้งใจปล่อยให้จิตมันไปหมกมุ่นอยู่กับเรื่องอดีตบ้าง ปล่อยให้จิตเฟ้อ นะฝันในเรื่องอนาคตที่ยังมาไม่ถึงบ้างเนี่ยนานๆเข้าเราจะรู้สึกว่าท้อแท้ นะนั่งสมาธิแล้วไม่เห็นจะได้เรื่องอะไรเลยเนี่ย ทีนี้ปัญหามันไม่ได้อยู่ที่สมาธิ ไม่ได้อยู่ที่คำสอนไม่ได้อยู่ที่วิธีการ นะเพราะสิ่งเหล่านั้นดีอยู่แล้ว นะ เพราะผู้ที่ใช้คำสั่งสอนและพิธีการของพระพุทธองค์นะเป็นเครื่องมือในการฝึกอบรมจิต จนเกิดผลมีมากมายนับไม่ถ้วนนะ ตอนนี้หากการปฏิบัติ นะของเราเนี่ยมักจะไม่ได้ผลเพราะเราขาดความต่อเนื่อง หรือความสม่ำเสมอในการปฏิบัติ นี่มันขึ้นอยู่กับความตั้งใจของเราเนี่ย คนเราเนี่ยขยัน ก็ปฏิบัติ ขี้เกียจขี้คร้าน ก็ไม่ปฏิบัตินะจิตใจสบายก็นั่งสมาธิบ้าง จิตใจวุ่นวายกลัดกลุ้มซึมเศร้า นะก็ไม่นั่ง นะเหตุผลที่ไม่นั่งก็คิดว่าถ้านั่งก็คงไม่สงบนะนี่เป็นการเป็นการคิดที่มันไม่ถูกต้องเป็นการคิดที่ผิด คือถ้าเราไม่ฝึกนั่ง ย่อมไม่มีวันที่เราจะสามารถชนะจิตนะชนะใจของตนเองได้เลยเนี่ย ไม่มีวันที่เราจะพบ เนี่ยจะพบกับความสงบจะพ้นจากความวุ่นวายนะ แต่ถ้าเราอดทนนะ จะสงบหรือไม่สงบช่างมัน นะเราจะต้องนั่งให้ได้ ถ้าเรานั่งกับ อารมณ์ที่ว้าวุ่นขุ่นมัวก็พยายามปล่อยปล่อยอารมณ์มันไปนะ นะเปรียบเหมือนตุ๊กตาล้มลุกเนี่ย ล้มแล้วลุกลุกแล้วล้มล้มแล้วลุกเนี่ย ไม่ยอมเบื่อนะในที่สุดเราจะได้พบกับจิตที่พ้นจากอารมณ์เหล่านั้นได้ นั่นจะเป็นประสบการณ์ที่สำคัญมีอานิสงส์มากในชีวิตนะเพราะหลังจากนั้น เราจะไม่เชื่ออารมณ์เหมือนแต่ก่อน นะ เราจะมีสัญญาจำได้ไหมรู้ว่าครั้งหนึ่งเราเราเคยทุกข์มากนะนั่งสมาธิแล้วไม่คิดว่าจะได้ผลอะไรเนี่ย แต่ก็นั่งเพียงเพราะครูบาอาจารย์ท่านสอน เนี่ยอย่างนั้นก็พยายามนั่งอยู่อย่างนั้นนะ แต่ไม่น่าเชื่อที่จิตใจมันพลิกนะพลิกจากความวุ่นวายที่สุดมาเป็นสงบได้ นะไม่รู้ว่าเป็นไปได้ยังไงนะเมื่อเรามีประสบการณ์อย่างนี้แล้วเนี่ย จะทำให้เรามีกำลังใจ นะเวลาจิตใจของเราวุ่นวายนะเราจะไม่พึ่งสิ่งอื่นเลยเราจะไม่หนีจากอารมณ์ของตัวเอง แต่จะกล้าเผชิญกับอารมณ์นั้นนะการไม่กล้าเผชิญกับอารมณ์ของตนเองเนี่ยเป็นการส่งเสริมความอ่อนแอของจิตใจ นะ เมื่อเกิดความทุกข์ความเดือดร้อนเนี่ยก็จะหาวิธีกลบเกลื่อนอารมณ์ด้วยกามบ้างคือไปดูทีวีบ้างไปพูดคุยกับคนโน้นคนนี้บ้าง ไปกินอาหารที่อร่อยบ้างไปเดินช้อปปิ้งบ้างสิ่งเหล่านี้ล้วนแต่เป็นกาม เป็นเครื่องกลบอารมณ์นะเพราะฉะนั้นนะ นี่คือ สิ่งที่นะ หลวงพ่อชานะนำมาบอกกันว่าอย่านั่งสมาธิ แล้วเป็นแบบเหมือนกับสมาธิไก่เด็ดขาดนะนี่ก็เป็นธรรมะนะในช่วงนี้ที่เอามาฝากกันนะ ขอให้ติดตามนะธรรมะ นะทั้งภาคปฏิบัติและภาคปริยัตินะในโอกาสต่อไป